Can you see the light blue sky? It beckons forth, calling in code. It's neither here nor is it there. Watch the wind as thoughts erode. Who are we to defy this an anomaly to be put to rest? The calm around upon us now, only temporary bliss. What you want and what you need are two very different things.
อ่าวันนี้เดี๋ยวลุงจะพาไปเก็บขยะ <laughs> เคยใช้ตกปลาตอนนี้ไม่ได้ตกปลาแล้ว นี่นี่คือพี่แอ้นะครับพี่แอ้เป็นเป็น เป็นอ่า คนที่ให้บริการในเรื่องของการอ่าล่องแพนะครับตามแม่น้ำระยองนะครับแล้วพี่แอ้ก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการพาเราเก็บขยะกันวันนี้ พี่แอ้ที่นี่มีชื่อนะ อ๋อ Paddle Port นะครับระยองนะใครมาระยองอยากจะมาล่องเรืออยากจะมาเก็บขยะหรืออยากจะมาพาย SUP board ล่องแม่น้ำระยองออกไปปากทะเลตรงนู้นนะครับมาได้เลยนะครับ <laughs> มีป้ายด้วยนี่ไงนะครับอะไรนะพี่ Paddle Port นะครับมากันระยอง เก็บขยะกัน ครับนี่ก็เป็นสมาชิกเรานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะช่วยกันเก็บขยะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เรานะทำร่วมกันทุกๆเดือนนะก็อาจจะไม่ได้ on air หรือว่าไม่ได้โฆษณาอะไรมากมายนะคือใครรู้ก็มาประมาณนั้นใครมีใจก็มาประมาณนั้นเราก็ไม่ได้ บังคับอะไรแล้วก็มาก็ไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะเพราะว่าเรือเนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยที่ลุงยืนอยู่เนี่ย เขาเรียกอะไรวะ SUP <laughs> SUP board นะเป็นของพี่แอ้เขาก็สนับสนุนมานะก็คือเป็นเจ้าของกิจการเรือ <laughs> น้ำค่อนข้างแรงน้ำกำลังขึ้น ก็มาก็ฟรีก็ไม่ทำอะไรเราก็แค่ อาจจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะครับบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะหรือบางคนมีใจอยากจะเก็บขยะอยากช่วยเหลืออะไรต่างๆก็มากันเนาะ แล้วก็พายเนี่ย หลายแคลอรี่เลยนะถ้าพายไปเนี่ยตายเลยเนี่ยดูวันนี้ลุงไม่ได้ไปฟิตเนสนะ คือแค่พายเนี่ยก็ไม่ไหว <laughs> พายทวนน้ำไปน้ำกำลังขึ้นมาจากทะเลนะ แต่ว่ามันจะง่ายเพราะว่าเดี๋ยวพอเรา ขากลับมันจะลอยมามันจะลอยมาตามน้ำในนี่จะพายง่ายละ ไปกันเก็บขยะ นี่เลยครับนี่ครับสมาชิกของเรา ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยดูเหอะ <laughs> มันก็จะมีที่ตักอย่างนี้นี่ซื้อมา ซื้อมาตักปลาไว้ <laughs> ซื้อตกปลาได้สักทีเอามาตักขยะมีประโยชน์กว่านะแล้วก็จะมีถุงดำที่เราเตรียมมาเนาะ ตักตักเสร็จแล้วเราก็จะมีเรือแบบนั้นเอาไว้ใส่ขยะรวมๆกัน ครั้งหนึ่งก็เต็มลำเรือบางทีก็สองลำเรือประมาณนั้นที่เราเก็บได้เนาะมันเยอะมากแล้วเราก็เก็บกันไม่ไหวแต่เราก็พยายามเก็บแหละ ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันอยู่ในทะเลไปเงี้ยเราเก็บขึ้นมาดีกว่า เนาะ นี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศตรง แม่น้ำระยองก็จะมี station แบบนี้นะมีสะพานมีอ่าสกายวอล์กเอาไว้เดินดูพวกอ่า ป่าชายเลนนะศึกษาป่าชายเลนประมาณนั้นเขาก็ทำไว้ให้ก็ดีนะก็ดีใครอยากมาเที่ยวระยองมาเดินชิวๆดูพวกบรรยากาศดูพวกอ่าป่าชายเลนก็มากัน ไปด้วย
พี่นางเก็บอันนี้ พี่นางเก็บอันนี้เร็ว
ไอเหนื่อยไม่ไรเหม็นด้วยนะ <laughs> ผมไม่รู้มึงใส่อะไรมากันวะเนี่ย คือไม่ต้องทิ้งลงน้ำลูกใส่ถังขยะหรือว่าขี้เกียจทิ้งก็ไปวางไว้ตามจุดตาม station ที่ เขามีเทศบาลมาเก็บ เหม็นเหม็นมากเลย <laughs> มึงใส่หมาตายมาหรือไงเนี่ยหาย โอ้ย โอเค คือไอ้ขยะที่เราทิ้งไปอ่ะ ตอนที่น้ำมันขึ้นมันลงมันมีผลนะ คือตอนน้ำลงทะเลมันก็พาไปด้วยพอตามน้ำตอนน้ำขึ้นนะตอนน้ำขึ้นมันก็จะไหลจากทะเลกลับเข้ามาสู่ลำคลองเยอะมาก เหนื่อยมากเนี่ย เกี่ยวยังไงก็ติดขยะ <laughs> เยอะมากนะครับ ช่วยกันเนาะอย่าทิ้งคือทิ้งในถังขยะได้ก็ทิ้งเราซื้อมากินนะแล้วก็กินเสร็จทำอะไรเสร็จทำกิจกรรมของเราเสร็จ ใส่ถังขยะใส่ถุงดำเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาจัดการเก็บให้เราเองนะเราไม่ได้ไปทำลายทำอะไรเลยนะเราแค่หน้าที่ของเราคือ คือบริโภคใช้สอยแล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาไปทิ้งแยกได้ก็แยกซึ่งจะดีมากแยกเอาขวดแยกเอากลาสแยกเอา พลาสติกออกนะครับแล้วก็เป็นขยะเปียกก็เอาไปไว้ในขยะเปียกประมาณนั้นคือ มันดีมากแล้วก็ง่ายด้วยแล้วก็ลดเวลาของคนที่เขา ทำงานในเรื่องของขยะด้วยเนาะช่วยๆกัน คนละนิดละหน่อยมันเหนื่อยนะตอนที่เราเก็บตอนที่เรากระทำเนี่ยแล้วก็ธรรมชาติมันพังหมดเลยมันไม่ได้ช่วยเลยต่อให้เรามี station ที่มันสวยงามแค่ไหนแต่ถ้าในคลองมีแต่ขยะ ไม่ได้ช่วยเลย นะอันนั้นเราต้องช่วยกันอย่าอย่าอย่าทิ้งขยะเนาะ เหนื่อยร้อนด้วยเนี่ย โอเคสู้ๆโอ้เยอะมากเลยนะพี่ นี่ได้แล้วนะครับถุงหนึ่งเรียบร้อยเยอะมากเลยดูสิเนี่ยเก็บไม่หมดหรอก เอาไปไปเอาไปเปลี่ยนถุงก่อน โอ้โหเหม็นด้วยนะเดี๋ยวเราจะอธิบายกันเรื่องหนึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กเราจะเคยฟังคำว่ารีไซเคิลจนติดหูเนาะแต่ในโลกในยุคต่อไปหรือยุคข้างหน้ามันจะมีอีกสองคำเพิ่มมาเดี๋ยวเราให้พี่เจี๊ยบอธิบายกัน เอ
เพิ่มมันคือเอากลับไปทำแล้วมันมีสภาพกลับมาเหมือนเดิมอะแต่ตอนนี้มันมีอีกสองแบบนะ คือ upcycle กับ downcycle
อัพ
พลาพลาสติกส่วนมากอะมันจะต้องถูกเอาไป downcycle ไง เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างขวดใสๆเนี่ย เอากลับไปหลอมใหม่มันจะกลายเป็นเหมือนถุงดำอย่างนี้ละ มันไม่มีสภาพเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ อืม
มันเลยถูกเรียกว่า downcycle คุณภาพมันต่ำลง
ต่ำลงอ๋อ
ใช่ แต่มีวิธีบางอย่างที่เอาวัสดุที่เป็นขยะที่ทิ้งเนี่ย เอาไปทำให้มีมูลค่าเพิ่มกันเขาเรียกว่า upcycle เช่นเอาขยะไปทำเป็นศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่น อ๋อก็คือ
ประมาณนั้น
แยกเป็นสองคำก็คือ up upcycle กับ downcycle
ใช่ recycle คือทำกลับมาเหมือนเดิม upcycle คือทำให้คุณภาพดีขึ้น
ครับ อ่าครับ
downcycle คือทำแล้วคุณภาพต่ำลง
อ่าอย่างอย่างพวกนี้นะถุงดำอย่างเงี้ยนะ
ใช่ นี่คือ downcycle
ถึงมันจะใช้ได้แต่ก็คุณภาพมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นขยะสมบูรณ์ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว
อ๋อครับ เราก็มารู้แล้วเนาะว่าขยะที่เราเก็บเก็บกันทุกวันเนี้ยมันมันมันจะสามารถแยกเป็นได้สองประเภทคือ upcycle กับ downcycle ก็คือเอาไปทำประโยชน์ได้ทั้งสองอย่างอะแต่ว่ามูลค่าในตัวมันมันจะต่างกันลิบลับเลยนะครับฉะนั้นก็ดูแยกขยะดีๆเนาะ อ๋อเรียบร้อยนะครับ เก็บแล้วได้ หนึ่งลำเรือนะครับทุกครั้งเรามาเราก็ได้ประมาณนี้หนึ่งลำเรือจริงๆมันเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นมากๆลูก แล้วก็เราเราเก็บได้เท่าที่เรามีกำลังอะเนาะ ก็ดีกว่าปล่อยให้หนึ่งลำเรือมันยังลอยอยู่ตรงเนี้ยนะ มาช่วยกัน